Welcome ไอ้ลูกชาย อยู่กับหนังน่าปั่น ที่ช่องปั่นว่างั้น วันนี้เราจะมาคุยหนังหลังดู กับหนังไทย ที่ผมเชื่อว่ามันมาแรง จนหลายคน ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ ผลงานเดบิวต์ของนักแสดงนักร้องมากความสามารถอย่าง เป้ อารักษ์รับบททั้งเขียนและเก็บทุกรายละเอียดเพื่อมานำเสนอใน The Stone พระแท้ คนเก๊ ก่อนที่เราจะไปคุยหนังหลังดูกันนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องปั่นว่างั้น แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับว่า ท่านคิดว่า character ที่ผมกำลังทำ ไปเมื่อกี้ เป็นใคร โดยการคอมเมนต์ชื่อใต้โพสต์นี้ ได้เลย ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับที่เราจะมาคุยหนังหลังดู มันจะมีติด spoil เล็กน้อย เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเพื่อเข้า concept คุยหนังหลังดู อยากจะให้ทุกท่านกลับไปดูหนังมาให้จบ แล้วค่อยมาคุยหนัง หลังดูกันว่าเรื่องนี้เป็นยังไง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของเอก ชายหนุ่มเนี่ยที่ต้องการเงินไปรักษาพ่อ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ไปประเมินพระเครื่อง แล้วเจอเรื่องที่มันโคตรพลิกก็คือพระที่เขาถืออยู่ในมือ แล้วไม่เคยคิดว่ามันจะมีมูลค่า มันคือพระที่หายไปจากวงการกว่า 30 ปี ราคาหลักอยู่ประมาณ100 ล้าน จากคนธรรมดาครับ เอกต้องเข้าไปคลุกคลีกับวงการเซียนพระ เจอทั้งคนจริงคนเก๊ คนร้าย คนดี มีทั้งเล่ห์เหลี่ยมกลโกง และความบ้าคลั่งที่เดิมพันไม่ได้ ของจริงไม่มีใครยอมใคร สิ่งที่ผมชอบมากๆของ The Stone พระแท้คนเก๊เนี่ย มันคือโทนหนังที่มันไทยจ๋ามากๆ เราจะค่อนข้างเห็นหนังสไตล์เนี้ยน้อยมากๆแล้วในยุคปัจจุบัน การที่ทำความ คือถ้าเราเคยดูหนังในยุค 90 เป็นยุคที่ RS กำลังทำหนังดังๆ มีแบบโลกทั้งใบให้นายคนเดียว ปรากฏการณ์ หรือว่าสติแตกขั้วโลกอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นหนังยุคนั้นเราจะรู้สึกว่านั่นคือหนังไทยที่เป็นไทยแท้ๆ แต่หลังจากยุคเข้าสู่ยุค 2000 เราจะหาหนังแบบนั้นค่อนข้างยากแล้วนะครับ นี่คือการกลับมาทำหนังไทยในแบบนั้น ซึ่งเป้อารักษ์หยิบแล้วก็เอามาทำทั้งสไตล์บทรวมถึงสไตล์การถ่ายทำที่มันดูสนุกแล้วก็ผมคิดว่ามันแตะฮอลลีวูดได้ มันยิ่งทำให้คนที่ชอบหนังไทยแท้ๆอย่างผมอ่ะ นี่คือหนังที่มันดูสนุก ในเรื่องของบทหนังเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จแล้วก็ ไม่ได้พยายามไปทำบทให้มันยากให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรืออะไรมากมายนัก แต่ให้คนดูเพลินไปกับเรื่องราวของภาพยนตร์แต่สิ่งที่มันทำยากของหนังเรื่องนี้แล้วผมคิดว่ามันก็ยังเป็นปัญหาอยู่เล็กน้อยนะก็คือการทำให้คนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องเครื่องรางของขลังเข้าไปอินแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้วิธีการปูตั้งแต่ก่อนคนเข้าไปดูผ่านทางโซเชียลต่างๆการไลฟ์สดของหมวยการไลฟ์สดของจ๋ายทำให้คนเริ่มเข้าไปคลุกคลีกับวงการพระมากขึ้นได้เข้าไปเห็นไลฟ์เห็นอะไรก็เริ่มชินกับ character ตัวหมวยวิธีการเล่าแล้วก็พระบางองค์ที่พยายามเข้าไปใส่ในเรื่องมากขึ้นก็ถือว่าเป็นการทำงานได้ดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกครับเพราะว่า หนังบางเรื่องเนี่ยการปู background ที่มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรแต่หนังเรื่องนี้ปูเร็วมาก แล้วก็ดึงเราเข้าไปเลย ถ้าเราไม่มี background ที่ทำมาก่อนที่จะเข้าไปดูครับ มันก็อาจจะทำให้คนบางคนอาจจะ ติดเงือกงัก แต่ก็เขาไม่ได้ใส่ละเอียดหรือว่าความจริงจังในการจะบอกให้เรารู้หรือว่าสัมผัสวงการพระมากนักแต่พยายามสรุปขมวดสิ่งที่เราต้องรู้อย่างรวดเร็วและเราก็เข้าไปอยู่ในหนังได้เลย มาถึงในโหมดของนักแสดงนะครับต้องบอกว่านี่คือ casting ที่ทรงพลังมากๆที่ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งมานะครับ มีหลายๆเรื่องที่ผมเคยดูแล้วก็รีวิวไปนะครับ ที่ casting มันคือมหาเทพมารวมตัวกัน นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ผมเชื่อว่าจะเป็น casting ที่ทรงพลังแล้วก็มันดีงามมากๆนะครับ ถ้าเราจะตั้งคำถามกับตัวแสดงสักตัว2ตัวนะครับก็อาจจะเป็นเจ้านายกับอาอายที่ค่อนข้างพลิก character มากๆเจ้านายเราอาจจะเคยเห็น look เขาที่เป็นหนุ่มสมัยใหม่ลูกคุณหนูนิดๆอะไรประมาณนั้นนั่นคือ character ส่วนตัวแต่ว่าพอมาเล่นกับเรื่องนี้ที่ต้องเป็นคนจนแล้วต้องเข้าไปอยู่ในวงการพระโดยที่ไม่รู้ตัวเราก็ตั้งคำถามเล็กๆก่อนที่จะเข้าไปดูแล้วก็เขาไม่ใช่คนที่ถูกปู background มามากนักนอกจาก teaser แล้วเนี่ยก็แค่ไม่ได้มีการปู background ให้เราเหมือนเซียนพระที่พยายามดึงเราเข้าไปเห็น background ขนาดนั้นแต่นี่คือหนังใหญ่เรื่องแรกของเจ้านายที่ทำออกมาผมถือว่าทำได้ดีมากๆโดยมันอาจจะมี ซีนแรกๆที่เราคิดว่าเหมือนมันยังไม่เข้าล็อกของตัวเองก็จะมีอารมณ์แบบสมกึกสมกักนิดหน่อยแต่ว่าพอเข้าจังหวะเข้าข้อแล้วเนี่ยเจ้านายก็พาเราดำเนินเรื่องไปได้แบบไหลลื่นแล้วก็ไต่ระดับอารมณ์ได้อย่างทรงพลังสำหรับตัวเจ้านายนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกที่สอบผ่านมากๆมาถึงอาอายความโชคดีของอาอายคือเขาถูกปูผ่านแฟนคลับปูผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆรวมถึงตัวของเขาเองที่พยายามปูความเป็นเซียนหมวยเข้ามาให้เราได้เห็นได้สัมผัสได้แตะต้องกันก่อนที่จะเข้าไปนะครับแต่เราก็ยังมีการตั้งคำถามกับเด็กอายุ 19 ที่จะต้องเข้าไปอยู่ในวงการพระแล้วต้องเป็นเซียนโดยที่ตัวเองไม่เคยสัมผัสมาก่อนเราก็จะตั้งคำถามแล้วก็คิดว่าอาอายจะทำได้ขนาดไหนแต่มันกลับตาลปัตรครับคือทำได้ดีเกินกว่าที่เราคาดเยอะมากๆทั้งวิธีการพูดการเล่นและการพลิก character จากคนหวานๆเป็นสาวแบบเปรี้ยวซ่าแล้วต้องอยู่ในวงผู้ชายการเอาตัวรอดอะไรอย่างผมรู้สึกว่าอาอายเก่งขึ้นมากๆนี่คือ2ตัวหลักที่เรารู้สึกว่าทำงานถ้าพูดถึงคนอื่นๆโอ้โหต้องบอกว่านี่คือ casting ในอุดมคติในคือผมเห็นถ้าผมเห็น casting แบบนี้ผมเข้าดูแน่นอนนะครับอย่างที่เคยยกตัวอย่างไปเมื่อก่อนนะพี่น้อยวงภูพี่อนันดาเอเวอริงแฮมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น cast ที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยมันคือ cast ที่ทรงพลังมากๆแต่ cast นี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับเพราะว่าเขาจัดให้เราอาตู่นพพลโกมารชุนนี่คือถ้าจะคิดถึงคนที่ทรงพลังเก๋าแล้วก็ดูมีอำนาจในตัวเองครับถ้าให้ผมคิดเร็วๆคงไม่พ้นอาหนิงนิรุตอะแล้วก็อาตู่นพพลนี่แหละที่รู้สึกว่าไปอยู่ในวงการไหนก็ตามถ้าจะต้องเล่นเป็นบทคนที่ทรงพลังมีอำนาจมีบารมี เขาสองคนนี้คือเป็น cast ที่ยังไงเอาจับไปวางที่ไหนก็เอาอยู่และเป้อารักษ์ก็จับอาตู่นพพลมาในบทพ่อสุนทรแล้วก็อย่างที่เราคิดครับคือแค่จังหวะบางจังหวะที่เรารู้สึกว่าการรับไหว้ครับแบบโอ้โหมันนี่คือ cast ในตำนานที่เรารู้สึกว่าเขาดูแค่เดินมาไกลๆก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้บารมีแบบจัดจ้านมากเอาอยู่ในทุกๆเรื่องถึงจะไม่ได้ออกมาเยอะมากนัก แต่ทุกซีนที่มีเขามันดูทรงพลังอาจจะมี ผมขัดใจตรงการแสดงออกด้านความรักที่มันดูอาจจะเป็นความตั้งใจของบทที่ทำให้มันรู้สึกว่าหลุดความเป็นบารมีเพราะว่าคุยกับลูกอะไรอย่างนี้ผมคิดไปในแง่นั้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมอาจดูแบบฟึกหักง่ายไปนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนคิดยังไงกับ3 cast นี้พิมพ์มาบอกกันนะครับ cast ต่อมาที่ผม บอกว่ามันมั่นใจได้นอกจากพวกพี่อนันดา พี่จ่อยเนี่ยหรือ พี่น้อยวงภู พี่เต๋าสมชาย ลีโอพุทธ หรือชาคริตแย้มนามอะไรประมาณนี้ ที่เรารู้สึกว่าจับไปอยู่ตรงไหนก็โอเค อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเพิ่งขึ้นมาใน ยุคนี้เลยนั่นก็คือ จ่ายไททศมิตรครับ โอ้โห แบบด้วยการที่จบการแสดง มา เวลาเขาไปรับบทไหนเนี่ย เราไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นนักแสดงได้ขนาดนี้ แต่ จ่ายทำทุกบทของตัวเองมาได้ดีมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งบทนี้ มันอาจจะมีความใหญ่บ้าง จนหลายคนรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ character ของคนที่โวยวายแบบนี้มันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จ่ายคืออีกหนึ่งคนนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าจะอยู่ใน casting ที่หนังน่าดูของผม อีกคนหนึ่งก็คือพี่ ฮิวโก้ โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พลิกบทบาทนะครับ จากลุคผู้ชายเท่ๆ cool ๆมาเป็นบุคคลลึกลับ เหมือนทหาร รับจ้าง แต่ว่าพอเอามาเล่นเอามาทำแล้ว เอ้ย ไม่ธรรมดา รวมๆแล้วเนี่ยเป็น cast ที่เอาอยู่ในทุกบททุกบาททุกเรื่องทุกราวแบบดีมากๆนะครับ มาสู่งาน production ของเรื่องนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าการใช้ภาพที่มัน หม่นๆ ใช้แสงธรรมชาติ แล้วก็มุมกล้องที่มันแปลกตา มันดูจริง มันดูทำให้เราอะ สัมผัสและแตะต้องหนังเรื่องนี้ได้ โดยเฉพาะคนที่ชอบ ภาพยนตร์ ที่มันแตะความเป็นภาพยนตร์ไทยแท้ๆแบบเนี้ย ผมยิ่งรู้สึกว่ามันดีในการที่ใช้มุมกล้องแบบนี้ ใช้แสงแบบนี้ ใช้ ภาพแบบนี้ คือภาพมันอาจจะไม่ได้หวือหวาสวยจัดจ้านนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพที่ มันดูสมจริงในซีนต่างๆ ไม่ได้แต่ง ไม่ได้เติม ไม่ได้เพิ่มในบางช็อต เช่นฉากที่เปิดศูนย์ราชการอย่างเงี้ยครับ มันก็ดูเป็นภาพที่ เราเห็นตามเหมือนไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยได้เลย อีกอันนึงที่ผมชอบก็คือการเมคอัพแต่งหน้านะครับ มัน เดือดดาลแล้วก็ ดู สม ทั้งหน้า นิ้วหัก อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามัน เขาเมคอัพได้จริง คือไม่มีหลุดอายที่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันดูแบบ mood มันดี แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น masterpiece ของหนังเรื่องนี้เลยคือการดีไซน์โลกของวงการพระเครื่อง ทั้งฉาก เสื้อผ้า คำพูด mood and tone เหมือนเราแอบเข้าไปอยู่ในสถานที่สมาคมพระเครื่อง พอเราเห็นภาพองค์รวมของการเล่าดีไซน์ เรารู้สึกว่านี่คือการทำงานหนักของภาพยนตร์ของผู้กำกับของทีมงานแน่ๆครับ เพราะว่าเขาพยายามสรุปพระเครื่องให้เราได้เข้าไปสู่โลกนั้นได้เร็วมากๆ ดังนั้นโดยสรุปครับ The Stone พระแท้คนเก๊เป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันเกินคาด กว่าที่เราคาดไว้ สนุกเข้มข้น มีชั้นเชิง พูดเรื่องไทยๆ แล้วก็เล่าถึงวงการพระเครื่องได้ ถึงใจ แล้ว ต้องชื่นชมว่า คุณเป้อารักษ์ทำได้ ในฐานะคนดูเนี่ยผมรู้สึกว่า เขารักหนังเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็ ใส่ใจกับทุกรายละเอียดของหนังจริงๆ ทุกดีเทลถูกใส่ใจทุกอารมณ์ถูกส่งถึงคนดู และนี่คือ อีกหนึ่งหนังที่ อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูกันนะครับ มันต้องดูในโรงจริงๆ เพราะถ้าเรามาดูผ่านสตรีมมิ่งอ่ะ มันอาจจะไม่ได้สมอารมณ์หมาย แล้วก็ไม่ได้เก็บทุกรายละเอียด อย่างที่เราควรจะเป็น เพราะนี่จะเป็นอีกหนึ่งหนังที่ แนะนำว่าคนที่รักหนังไทยแบบผม ต้องไปดู ใครที่ไปดูแล้ว รู้สึกยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ปั่นว่างั้น เพื่อเราจะมาคุยหนังหลังดูแบบนี้ ในเรื่องถัดไป สวัสดีครับ